วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ทักษิณรัสมิง
พระพุทธคุณัง
ทักษิณรัสมิง
พระธรรมเมตัง
ทักษิณรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
หรดีรัสมิง
พระพุทธคุณัง
หรดีรัสมิง
พระธรรมเมตัง
หรดีรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยัง
ณ โอกาสบัดนี้ สถานีวิทยุปัววาไรตี้ FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้เป็นรายการพิเศษ จะเป็นการบรรยายธรรมะแบบพื้นเมืองเหนือ เพื่อได้ฉลองเตจนาศรัทธา ตนตั๋วโยมแม่ตาคุณสิทธิ์ บ้านต้นแหลง พร้อมด้วยคุณโยมพรพันธ์ คุณโยมประสงค์ ธรรมสละ ก็ได้มีเจตนาศรัทธา อยากจะเป็นเจ้าภาพ ฟังพระธรรมเทศนา อาตมาภาพพระสมุห์ศรายุทธ สิริวฑฺฒโน เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันปี๋ใหม่ วันตี้ 1 มกราคม 2554 ก็ขอด้วยเตจะแห่งคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ขอหื้อท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีโจค จงระงับกับหายไปด้วยเคราะห์เวรเกณฑ์โต้ษ สัพพะตุ๊กข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย ขอหื้อท่านทั้งหลายจงมีความเจริญ ปราศจากอันตรายต่างๆ ขอหื้อกิ๋นหวานตานม่วน หื้อได้ก๊ำจูศาสนาไปไจ้ๆ ด้วยไจยมังคละ คือว่ามงคลทั้งหลาย จงมีแก่ต้านทั้งหลายตี้ฟังอยู่ตังบ้านตังจอง ในโอกาสวันนี้เป๋นวันปี๋ใหม่ เดือนใหม่ ยามใหม่ อาตมาภาพก็ขออานิสงส์บุญก้ำบุญจู ขออาราธนาอัญเจิญเตวดาอารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จัยยะทั้งหลาย จงมาจ๋ำเริญวุฒิแก่ต้านทั้งหลาย และขอบุญญาราศีปกเกล้าห่มหัว หื้อท่านตังหลายได้อยู่ดีมีสุข ขอจัยยะตังหลายจงจ๋ำเริญสุขสวัสดีแก่ท่านตังหลาย กู้วัน กู้เดือน กู้ยาม ไปไจ้ๆ นั้นจงจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลีเต๊อะ ขอหื้อท่านตังหลายตั้งจิตตั้งใจ๋ สดับฮับฟังพระธรรมเตสนา ซึ่งวันนี้เป๋นโอกาสพิเศษ เป๋นวันปี๋ใหม่ เป๋นลำดับต่อไป ขอเจริญพร
พระพุทธคุณัง
อุดรรัสมิง
พระธัมเมตัง
อุดรรัสมิง
พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูเรนตั๋ว สามิติง สัพพะรามิโย ภิญญัตตั๋ว สัพพะกิเลสะ สัมมาสัมพุทธิง อนุตตรัง สักกะนัง อติสโก อติพรหมาติ โลกานาโถ ภะคะวาติ รัฐโมการานิหิ พยาคาวันทตา อโหสีติ โส ภะคะวา อะระหัง วชิระปะกาโร ปัทโม อิติปิโส อะระหัง วะตะ อะหัง สะระณัง คัจฉามิ อะระหันตา สิระสา สัมมาสัมพุทโธ พุทโธ สติมะโต ธัมโม สติมะโต สังโฆ สติมะโต พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ สัพพะทุกขา วินัสสันตุ สัพพะภยา วินัสสันตุ สัพพะโรคา วินัสสันตุ สัพพะอุปัททวา วินัสสันตุ สัพเพ อันตรายา วินัสสันตุ สัพเพ สัตถู วินัสสันตุ ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้า วิชชาจารณะสัมปันโน ต๋นเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่โลกตังสาม ก็ได้สังวาสสาธยายคาถาอันนี้ปางเมื่อสมภารปารมีแต่ก่อน เปื้อหื้อเป๋นตี้ไหว้สักการะปู๋จาแก่สัตว์โลกตังหลาย กันว่าปุคคละญิงจายฝูงใดได้ยินก็ดี ได้สังวาสสาธยายก็ดี ได้น้อมไหว้สักการะปู๋จาก็ดี ได้เอาเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งก็ดี ปุคคละผู้นั้นก็จักจ๋ำเริญไปโดยสุขสามประก๋าน ปราศจากตุ๊กข์โศกโรคาภัย ได้ปราศจากเสียยังอุปัทวะภยันตรายตังหลาย ได้สมฤทธิฤทธีมั่งดีเป๋น ได้มั่งได้มีเป๋นดี มีอายุมั่นยืนยาว มีแต่สุขบ่มีโศกตุ๊กข์สังสักอันแล ดังนี้จากวิสัชนาไปไปนานี้แด่เตอ มุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าตนผเสริฐกว่าโลกทั้งสามพาหุงสหัสมาภินิมิตาสาอันผจญผาแพ้ยังพญามาราธิราช และเสนามารทั้งหลายจยมังคลานิอันว่าจยมังคละภวตุจงมีแก่ท่านแด่เตอ มุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาเสริฐจิตตัวผจญผาแป้แล้วยังอารวะกายักผู้เป็นอันใสนาบดีแห่งเต้าเวสสุวรรณมาราติเรก็ยิ่งด้วยกว่าพญามารจยมังคลานิอันว่าจยมังคละทั้งหลาย ภาวะตุจงมีแก่ท่านแด่เตอมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิดตัวก็ผจญผาแป้นาราคีรีคาชาวรังยังจ้างตัวหนึ่ง อันเป็นตัวให้อันพระเทวทัตหากปล่อยมากระทำให้พระพุทธเจ้าพระสังฆะทั้งหลายจยมังคลาภวันตุจงมีแก่ท่านแด่เตอ มุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิดตัวก็ผจญผาแป้อังคุลิมาลวันตาอังคุลิมาน อันเป็นโจรให้อันได้กระทำมาตั้งมาตาแห่งตนอุคิตตคาจยมังคลาภวันตุจงมีแก่ท่านแด่เตอ มุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้า ชิดตัวก็ได้ผจญผาแป้ตังทุตทาวาจานังยังถ้อยกำอัญญาปัญจาจินจายะแห่งนางจินจามานาวิกา กัดตัวนากันก็ได้มาอาได้เอาไม้มากอบต้องเป็นดังมารก็ได้ไปแปลงโตดแปลงตาใส่ให้พระพุทธเจ้า พญาอินตาเจ้าฟ้าก็ได้มาเนรมิตเป็นหนูลงมาจูช่วยจยมังคลานิอันว่าจยมังคละอันดี ขอจงมีแก่ท่านดังหลายแด่เตอมุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิดตัวก็ผจญผาแป้ตังมหาจนังก็ยังหมู่คนอันมากนักอาติอันตาภูตัง พ่องก็มีใจอันมืดมัวสัจจังวิหายะมติสัจจะอันหือละเสียยังอันสัจจะอันกล่าวกรรมทิฏฐิว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา อันว่าตาอันตาคือตัวตนหือได้หู้ได้แจ้งดังปฏิตคือพญาปัญญาได้ละเสียยังทิฏฐิใจยมังคละอันดีจงมีแก่ท่านแด่เตอ มุนินโตอันว่าพระพุทธเจ้าชิดตัวก็ได้ผจญผาแป้นันโทปนันทังนาคาราชาพุทธังยังเทเร แรนั้นหาผญาปัญญาบ่ได้ นิมิตก๋ายมาบด อันพระอาทิตย์กั้นก๋างบังหนตาง อันพระพุทธเจ้าจักเสด็จไปสู่ตาวติงสา จัยยมังคลานิ อันว่าจัยยมงคลตังหลาย ภวตุ จงมีแก่ท่านแด่เต๊อะ มุนินโต อันว่าพระพุทธเจ้าชิดตั๋วก็ได้ผจญผาบแป๊แล้วตังพลังพระมหาพรหมต๋นนึ่ง ทุกขหทิฏฐิ อันว่ามีมิจฉาและทิฏฐิ ภูชาเตนะ อันว่าพญาพรหมวิสุทธิเป๋นพรหมตี้บริสุทธิ์ ชุติมิทธิอันรุ่งเรือง สุทัฏฐะหัตถัง เสมอดังไม้ไต้ส่องแจ้ง ด้วยเตจะแห่งต๋น อภิธานัง ญาณาคาเหนะวิธินา ก็ด้วยวิธีมนต์และยาอันตกแต่งโดยพญา จยมังคลานิ อันว่าจัยยมังคละตังหลาย ภวตุ จงมีเตแก่ต้านแด่เต๊อะ โย นโร อันว่าปุคคละผู้มีผญาปัญญาได้ยินได้ฟังยังพระสัมมาสัมพุทธพาหุง อันว่าได้สังวาสสาธยาย ได้นบน้อมไหว้สักการะปู๋จาก็ดี ในทีฆากาละบัดนี้ ยามนี้ก็เป๋นวันใหม่ ปี๋ใหม่ เดือนใหม่ ยามใหม่ ปุคคละผู้นั้นก็จักได้ป๊นจากเคราะห์เกณฑ์เวรโต้ษ ได้อยู่สุข ได้อยู่สุขกู้เมื่ออยู่ไป เมื่อผาสลายจาก ขอหื้อผาสลายจากโรคาพยาอันตรายตังหลาย บ่เต้าแต่นั้นก็จักรุ่งเรืองไปด้วยยศลาภะมั่งมี ได้มั่งมูลตุ่นเต้าเป๋นดี มีโจคชัยหลั่งไหลเข้ามา มั่งมูลตุ่นเต้าสัมปติถมทองเนืองนอง อายุมั่นยืนยาว หื้อต้านตังหลายได้ปากั๋นก้ำจูวรพุทธศาสนาไปไจ้ๆ อติเมตไตยะ ก็จักได้เถิงโมกขัง ได้เถิงสุขสามประก๋าน มีนิพพานเป๋นเจ้าตี้แล้วแล ปริตตะ จยมังคลา สัมพุทธาพาหุง สมัตตัง อิติ พุทธกาเรนะ ด้วยประก๋านดังกล่าวมานี้แล พุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ผจญผาบแป๊ยังหมู่มารตังหลาย อันได้มาแตบเก๊าไม้สะหลีมหาโพธิ์ ก็เพื่อหื้อจ๋ำเริญด้วยความจมจื้นยินดีสักกะแก่เจ้าสากยราชตังหลาย และมีสันใด จะโย อันว่าความผจญจนะผาบแป๊ข้าศึก ก็จงมีแก่ต้านแด่เต๊อะ <coughs> พุทโธ อันว่าพระพุทธเจ้ามัชฌิมาก็ได้นั่งท่ามกลางสารีปุตโต อันว่ามหาสารีบุตรทักขิเณ ก็ได้นั่งอยู่หนใต้ก็ดี โมคคัลลาโน อันว่าพระมหาโมคคัลลานะ อันนั่งอุตระอยู่หนเหนือก็ดี อานันโท อันว่ามหาอานันตะ ปัจฉิมะก็ได้นั่งหนวันตกก็ดี โกณฑัญโญ อันว่าโกณฑัญญาปุพพะโตภาเคปุรภา ได้นั่งหนวันออกก็ดี ควัมปติพยัพพเยนะ อันว่าพระควัมปติก็ได้นั่งหนพยัพก็ดี อุปาลีจา อันว่ามหาอุบาลีเถระ หารติภาเค อันนั่งหนหรดีก็ดี กัสสโป อันว่าพระกัสสปะเถระเจ้า อาคาเนโยจานั่งหนอาคเนก็ดี ลาหุโรเจวะ อันว่าพระราหุลลาเถระ อีสาเน อันนั่งอยู่หนอีสานก็ดี อันว่าพระอริยะเจ้าตังหลายฝูงนั้นเตียนย่อมได้เป๋น พุทธจัยมังคะละแล โยปุคโล อันว่าผู้ใด ได้น้อมนบคบธรรม ได้ฟังยังธรรมเตสนา ผู้ใดฮู้แล้วก็ได้นบน้อมไหว้สักการะปู๋จา โดยอาก๋านอันคารวะครบยาม ซึ่งพระธรรมเตสนาเป๋นของพระอริยเจ้าตังหลายนี้ โสปุคโล อันว่าปุคคละผู้นั้นก็เถิง ซึ่งภาวะว่าทุกโขนิรุทธโว อันหาตุ๊กข์และอุปัทวะกังวลอันตรายตังหลายบ่ได้สักเตื้อแล และย่อมมีเตจาริทธิมากนัก โหนตุสัพพทา ในกาละทุกเมื่อแล มายะโสตถีก็เต โหนตุสัพพทา อันว่าความสวัสดีจงมีแก่ต้านในกาละทุกเมื่อแล ปุญญานิ รักขันตุภวัง อันว่าบุญตังหลายจงฮักษายังต้านเต๊อะ ปุญญานิปรายันตุ สัพพสิทธิภวันตุเต อันว่าความสวัสดีสมฤทธีและบุญตังหลายจงมีแก่ต้านแด่เต๊อะ ปฐมามูลศรัทธาญาณตังหลายได้อยู่ตังบ้านตังจองได้ฟังซึ่งธรรมเตสนา อันเป๋นน้ำธรรมกำสอนแห่งองค์สรีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นได้กล่าวแก้ซึ่งจัยยะตังเจ็ด ขอหื้อสัพพะอุบาทว์กังวลตังหลาย อันในตี้คากาละวันใหม่ปี๋ใหม่เดือนใหม่ยามใหม่ก็ได้มาจุจอดฮอดเถิง ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้า เขมังสัมปติตายกัง ทุกขโรภคยังนาสัง หื้อต้านตังหลายได้สมฤทธีอันสุขเกษมใจ๋ หื้อระงับดับหายยังสัพพะตุ๊กข์ สัพพะพยาธิ สัพพะศัตรูข้าศึกตังมวล วินาศสันตุ จงหายไปเสี้ยงแด่เต๊อะ ญาเน สีเลนะ สมาเนนะ ธัมเมนะ ด้วยญาณและศีลอันสำรวม อินทรีย์อันได้ฮักษา อนุรักขันตุมังยังผู้ข้า อโรคเยนะ สุเขนะจะ ด้วยอันหาโรคาพยาธิบ่ได้ ก็หื้อได้อยู่เย็นเป๋นสุข ปารมีนุภาเวนะ อนาคตัสสะ เมตไตยะ ยะสะสีโน มาระเสนา ปรายันติ ทิสะทิสัง นินาสันตุ อาเสสโต ด้วยอานุภาพแห่งปารมีแห่งพระพุทธเจ้า อันจักได้มาโผดโลกไปหน้า ต๋นจื้ออริยเมตไตร ต๋นมียศมากนัก อันว่าเสนามารตังหลาย ก็ได้ป้ายหนีไปสู่ตี้ซ่านใหญ่น้อย ก็กลับมาหายจ้อยไปบ่เสดสลอก็มีแล สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาวะแห่งพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้าตังหลาย อันจักหาผู้เปียบเตียมบ่ได้ จุ่งมาเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่ต้านตังหลายแด่เต๊อะ และบ่เต้าแต่นั้นหมายมี ก็ขอหื้อด้วยเตจะคุณแห่งพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า จงได้ระงับดับหายไปด้วยเคราะห์เกณฑ์เวรโต้ษ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะอันตรายตังหลาย หื้อต้านตังหลายได้วุฒิจ๋ำเริญกิ๋นหวานตานม่วนก้ำจูวรศาสนาไปไจ้ๆ จยมังคลัง อันว่าชัยมงคลตังหลาย ภวันตุ จงมีแก่ต้านตังหลายแด่เต๊อะ ลักขณาสุเสราภุชเตจนา อันว่าโดยอานุภาพแห่งเตวดาอาฮักษ์ก็ดี พญาพรหมก็ดี จยาวุฒิจงมาจ๋ำเริญแก่ต้านตังหลาย พรหมคณา อันว่าหมู่พรหมตังหลายก็ดี ขอจยะจยังจุ่งมาจ๋ำเริญสวัสดีแก่ต้านตังหลายกู้เมื่อ ราชาธิราชา จยะจยัง ก็จุ่งผจญจนะเต้าขุนต๋นใหญ่น้อยตังมวล ตวังจยะ จยัง จุ่งมาผาบแป๊จนะปฐวีสัพพะสัตตัง ยังสัตว์ตังหลายอยู่เหนือหน้าแผ่นดินนี้แด่เต๊อะ วันนี้หมายมีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกา ป้อออกแม่ออกศรัทธาตังหลาย อันได้อยู่ตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจองก็ดี ก็ขอจัยยะตังเจ็ดจงได้ อันพระพุทธเจ้าได้ปราบแป๊ข้าศึกศัตรูในปื้นสักการะจุมปูทวีปตังมวล จงได้มีแก่อุปาสกะอุปาสิกาทุกเมื่อแด่เต๊อะ แม้นว่าพระพุทธเจ้าได้สังวาสสาธยายปางเมื่อสมปานปารมีมาแต่ก่อน แม้นว่าอินทร์พรหมยมยักษ์เตวบุตรเตวดาและมนุษย์ญิงจายตังหลายมวลฝูงนี้ หากว่าได้ยินได้ฟังได้สังวาสสาธยายบ่ขาด ก็ขอหื้อป๊นจากสัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์อุบาทว์จังไร สัพพะอันตรายตังหลาย ทุกเมื่อได้อยู่วุฒิจ๋ำเริญเตี้ยงเต๊า บ่มีสุข บ่มีตุ๊กข์โศกเศร้าประก๋านใดจะแล บ่เต้าแต่นั้นก็ขออานุภาพแห่งจัยยะตังเจ็ดดวงผาเสริฐ ผู้ใดได้สักการะปู๋จาบ่ขาด ได้จ๋ำเริญไปด้วย คือได้จ๋ำเริญไปด้วยอายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม ขอมีอายุมั่นยืนยาว ปุคคละผู้ใดได้อยู่บ่วุฒิจ๋ำเริญ มักเจ็บไข้ได้พยาธิ กิ๋นยาหลายปาก หาหมอมาหลายบ้านหลายเมือง ก็บ่ฮู้หอมฮู้หาย คนตังหลายมักจี้โต้ษใส่ กระทำไฮ่ใส่นา ปลูกข้าวเต้าแตง ปลูกถั่วงาหอมขาวหอมแดง บ่งอกงามต๋ามบ้านต๋ามเมือง บ่ได้หน่วยได้ผล แม่นจักเลี้ยงงัวควาย ตังเป็ดไก่และหมูปูปลา ก็บ่แพร่บ่พอกออกหลาย มันจักต๋ายด้วยโรคหาพยาธิก็บ่มา ก๊าก็บ่ขึ้น ด้วยจะต๋าแห่งตนขาดนั่นแล ประก๋านนึ่ง มันจักฮ้อนออกอกตกใจ๋ กิ๋นข้าวบ่ลำ กิ๋นน้ำบ่ลง นอนบ่หลับ ก็โบราณเปิ้นว่าไว้โรคต๋าแจ้งนั่นแล ด้วยอานิสังสะแห่งก๋านได้ฟังธรรมเทศนา ชัยมังคละตังเจ็ดประก๋านนี้ จุ่งได้หื้อต้านตังหลายได้ก้ำจูศาสนา และไหว้นบคบยำผาถนาเอาสุข ก็หื้อป๊นจากตุ๊กข์ตังมวล จยปการณสูตร อนุปาสกะอุปาสกาได้หื้อตานฮักษาศีล และจยมังคละอันผาเสริฐอันนี้ก็ดี โหนตุ จงมีแก่ต้านในกาละทุกเมื่อ เตสัง เตวานัง อันว่าเตวดาเจ้าต๋นมีเตจะอิทธิฤทธิอานุภาพมากนักแล ปะสันตุ จงนำมายังกายิกสุข คือว่าสุขอันมีในก๋ายในตั๋วในต๋นก็ดี จิตตสุขัง สุขอันมีในจิตในใจ๋ก็ดี ยะถาลาหัง จุ่งมาบังเกิดแก่เจ้าเก๊าศรัทธากู้คู่กู้คน จูน้อยใหญ่จายญิง ตั้งแต่กาละบัดนี้แด่เต๊อะ สัพพะปัตตา สัพพะปัตตา สัพพะเคราะห์ สัพพะปยา สัพพะทุกขา สัพพะโรคา วินัสสันตุ เต จยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต นิฏฐิตัง กิริยาอันกล่าวแก้ยังไจยมังคะละตังเจ็ด อันเป๋นธรรมสืบจะต๋าปี๋ใหม่ก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเต้านี้ก่อนแล
สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภะวันตุเม
รักขันตุ สุรักขันตุ
อาคเนรัสมิง
พระพุทธคุณัง
อาคเนรัสมิง
พระธัมเมตัง
อาคเนรัสมิง
พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภะวันตุเม
รักขันตุ สุรักขันตุ
ทักษิณรัสมิง
พระพุทธคุณัง
ทักษิณรัสมิง
พระธัมเมตัง
ทักษิณรัสมิง
พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภะวันตุเม
รักขันตุ สุรักขันตุ
หรดีรัสมิง
พระพุทธคุณัง
หรดีรัสมิง
พระธัมเมตัง
หรดีรัสมิง
พระสังฆานัง